ค่ะวันนี้เจ้เปิ้ลสายฮานะคะ ก็พาหมอรำนะคะ FC ระยอง นะคะพาหมอรำมาวันนี้ติดต่อหมอรำมานะคะ ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะคะ ราชินีลูกทุ่งหมอรำนะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะเราก็ ให้หมอรำเพื่อนรำอยู่เด้อพี่น้องเด้อถ้าสำเร็จนะคะ เดี๋ยว FC ระยองจะมาใหม่นะคะ
รักแต่เธอคนเดียว คนเดียวสำคัญทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง หลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงน้องยังแกล้งเดินไว หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไปเรื่อยเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดสินอนหลับดีสอดแจ้งจังปางเตือนนี่ตามันฝันไรลายฝันใหญ่บ่เศร้าฝันว่าเจ้าเที่ยวหักเที่ยวสั่งมันเป็นอย่างสร้างฝันเขาหายหรือพี่ชายสร้างน้องไปมองสาวคุ้มบ้านทองฝันว่าหลงเขาหลายแท้แท้ถึงบ่จังบ่เทียงน้องนี่เทียงคนคอยคอยคู่ ท่านบ่เอ็นดู คงตายแน่คงตายแน่
เอาต่อไปเลยอีกเดือเวอร์ชันมัน เหรอ ถ้าเอามันมัน ลงทุนแล้วก็ต้องลงทุนเยอะ
จากกันวันออกพรรษาถึงเฮมันตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีในว่าฮักน้องคนนี้เป็นหยังบ่มีจอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกอทม ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอสาวบ้านนาเคยหอของเหลียวให้อายไป คง บ่ขึ้นพอ บ่งึดบ่งอใช่ไหมพอคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวอายคงลืมดอกดิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายแด่ดินคงที่ไม่มามอ ไอ้คงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำได้งานทำอยู่ปุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบา สู่คอยหัวอกพังดังเปาะ ดังเปาะหัวอกพังดังเปาะ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโคกออกไออยู่กรุงคงสุขลื่นล้นเกิดมาหมนและแม่นผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาล้นรอชายขึ้นทิน สาวกาฬสินธุ์เปิดหวังแล้วเออเออ เออเออ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกับช่องเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ
วงใหญ่มากค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ทิปมาแล้วค่ะทิปมาแล้ว
สมหวังเดี๋ยวมาใหม่ถ้าสมหวังเดี๋ยวจะมาใหม่นะคะ แม่ฮันนี่ค่ะ
ขายทิปด้วยครับ
โอ้โหได้มากี่ล้าน
FC มาใหม่นะคะ
คนละล้าน
ได้หลายล้าน
วันนี้น
นะเนี่ย
คนละล้านเลยนะเนี่ย
ำสิ่งของมาไหว้ด้วยนะคะ
อีบ โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ค่ะ
ปาดคุณยายติบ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 
ป้าดกับเงินนี่เงินมหาศาลก็ต่อไปจะเป็น้เงินล้านค่ะ
โอ
แมนครับ
ต่อไปจะเป็นเงินล้านนะคะนี่พี่สาวฮันนี่ศรีอีสาน
เดี๋ยวจะ
โอ้นี่คือพี่สาวฮันนี่ศรีอีสานนะคะ อือหือคนละ 200
คนละสอง ให้คนละ2 ล้านทีเนี้ย
ต่อไปให้คนละ2 ล้าน
ให้คนละ 2 ล้าน
โอ้โห
ถ้าลูกโชคดีลูกจะเอามาเวทีมาตั้งตรงนี้
อันนี้เป็นพี่สาวนะคะของ
เต็มๆเลยครับ คุณ
แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ
ถ้าได้6ตัวจะแจกเลย3 ล้าน หนูเอา3 ล้านพอ ไม่เอาเยอะ
ไป
โอเค